โอเคทุกคนเราก็จะมารีวิวกิมจอกันนะครับผมทุกคน อ่ะกิมจอร่าง อี โว แล้วนะจ๊ะสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมทุกคน อ่ะค่าวางอยู่ที่ สองพัน นะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน แล้วก็วงอยู่ที่ ห้าสิบห้า ตีห้าวินะครับผม อัพไปอีก โอ้โห ตี เก้าพัน แล้วนะ โอ้ อัพไปอีก แล้วก็อัพอีกทีหนึ่งนะครับผมทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กัน โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห กระโดดขึ้นข้างบน แล้วก็กระแทกลงมาก็จะเป็นสายฟ้า เป็นวง เอ โอ อี นะครับผมทุกคนสำหรับ เอ่อ กิมจอของเรานะครับผม อ่ะ อัพ แปดพัน เก้าพันห้า แล้วก็ หมื่นหนึ่งพัน นะครับผมทุกคน เริ่มเปลี่ยนทรงแล้วนะครับผมทุกคน โอ้โห วงโคตรกว้างเลยนะครับผมทุกคน แล้วก็ตีแล้วมันจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับผมสำหรับกิมจอนะครับ เห็นไหม เพิ่มทีละ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผม Attack นะครับผม อ่ะ อัพอีกหมื่นสอง หมื่นสี่ หมื่นสี่ โอเค ตันแล้วนะครับผมสำหรับกิมจอนะครับผม กิมจอ damage อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมคนวงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า มีโอกาสติดคียี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมทุกคนนะ โอ้โห โคตรโกง แล้วดูวงดิ เนี่ยโคตรโกงเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเราลองเสกดูกัน นี่เลยจะปล่อยบอลปึ๊บ อ่า damage ของกิมจอมันก็จะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกคน นี่ ฮะ มันไม่ขึ้นเหรอ เอาดี อืม ดูเหมือนจะไม่ขึ้นแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ ดูเหมือนจะไม่ขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับร่างอัพตันของกิมจอนะครับผมทุกคนนะ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวกิมจอของเรานะครับผมร่าง อี โว นะครับ อ่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ แล้วก็ไว้เจอในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord กันด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณน้องคนที่ให้ยืมกิมจอด้วยนะครับผมทุกคนนะ บ๊ายบายครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた。